การตั้งค่าสินค้าและบริการค่ะ สำหรับการตั้งค่าสินค้าและบริการนะคะ เมื่อเรากดคำสั่งแก้ไข หัวข้อแรกการตั้งค่าเกี่ยวกับการคำนวณต้นทุนสินค้านะคะ เบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มาแก้ไขตรงนี้นะคะ ระบบเขาจะทำการคำนวณนะคะ ต้นทุนขายสินค้าทุกครั้งให้นะคะ ทุกครั้งที่เรามีการขายสินค้าหรือเปิดบิลเพื่อขายสินค้าเนี่ย ระบบจะทำการคำนวณต้นทุนขายเลยค่ะว่ามีการซื้อมาล็อตนั้นเนี่ยนะคะ เท่าไหร่แล้วก็เรามีการขายออกไปนะคะ และระบบก็จะบันทึกบัญชีให้ หรือเรียกง่ายๆว่าโปรแกรม PEAK ของเรานะคะ มีการคำนวณต้นทุนขายและบันทึกบัญชีให้เป็นแบบ perpetual นั่นเองค่ะ และแน่นอนบางกิจการอาจไม่ได้ต้องการให้ระบบบันทึกแบบ perpetual ต้องการบันทึกแบบ periodic หรือแบบสิ้นงวด ดังนั้นนะคะ เราก็สามารถมาเปลี่ยนวิธีคำนวณต้นทุนขายของกิจการได้ค่ะนี่อาจจะเป็นแบบสิ้นงวดแบบนี้นะคะ แล้วให้ระบบคำนวณต้นทุนขายไหมนะคะ ไม่คำนวณก็กดตัวนี้ค่ะ และอนุญาตให้แก้ไข การคำนวณต้นทุนขายหรือไม่นะคะ แก้ไขได้หรือแก้ไม่ได้ เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มบันทึกค่ะ